สวัสดีครับทีมงานบุญมาพันดวงครับ
ครับผม
ครับผม
อัน จะถามเรื่อง อันนั้นนะครับฟาสโก้นะครับ
ฟาดโกถามว่า
โบแล้วนี่ว่าอีโหอันนี้บอกขึ้นโหมาขึ้นคือโบ โหมาครับวันนี้อยู่ครับ
บอนมีไผโทรหาเลยแม่นบ่
โบครับ
อยู่อำเภอใดครับ
อยู่เชียงคานอยู่เมืองเลยนะครับอยู่จังหวัดเลยครับ
โอ้ที่โทรบางหันนี่แม่นบ่อ้าย
ครับ
ครับผม
ครับรอดอีกจักข้าวแน่เด้อครับเพราะว่าบางเทื่อเขากำลังอาจขับรถอยู่นะครับขับรถไปส่งผลิตภัณฑ์ก็เลยบ่ทันได้เบิ่งไลน์อยู่นะครับเนาะ
ครับอาจจะซ่านิดหน่อยนะครับ
โอ้ครับ
ครับผมถ่ายอีกจักข้าวหนึ่งเด้อครับเดี๋ยวทีมงานสิโทรหาครับอ้าย
ครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับบางเทื่อบางครั้งเนี่ยนะฮะในส่วนของทีมงานเฮา
ครับ ครับ
ค่าขับรถอยู่ก็มี
แม่น
ค่าส่งของให้ลูกค้าอยู่ค่าอธิบายลูกค้าอยู่
ครับ
ก็รอกันนิดนึงแต่ต้องขออภัย
ครับ
อยากเฝ้าอยากคุยอยากได้สินค้าอยากได้ผลิตภัณฑ์เพราะก็มีเรื่องราวข่าวๆมาให้พี่น้องได้ฟังในช่วงเย็นๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
ว่าเป็นข่าวอะไรที่เกิดขึ้นพ่อลั่นไกหมายสังหารสัตว์ป่ากลายเป็น ลูกเป็นศพแทน
โอ้
ฝ่ากฎหมายฝ่ากฎห้ามของ หมอกควัน สองพ่อลูกเข้าป่าล่าสัตว์พอเห็นสัตว์จ่อลูกซองเก่า ลูกเก่าเนี่ย
ลูกเขา
แมนปิดชีพสัตว์กลายเป็นลูกชายเป็นผู้เสียชีวิตเป็นผู้รับเคราะห์แทนชาวบ้านลือบอกว่าเจ้าป่าเหี้ยนว่าซั่นเพิ่นว่าโอ้เอา นี่แหละ เรื่องเล่าของ คือผู้บ่าวแจ็คบ่หรือว่าจังไหนเอาไปฟังกันนะพี่น้องไปชมกันนะว่า
ครับคือ ครับคือผู้เบาแจกกฎแห่งกรรม
ครับแมนนะ
ครับ
เมื่อเวลา 15 นาฬิกาของวันที่ 4 เมษายน 2564 ที่ผ่านมานะครับขณะที่พันตำรวจโทสรวิทย์ คิดดีสารวัตรสอบสวนปฏิบัติหน้าที่พนักงานสอบสวนประจำวันอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรลอง อำเภอลอง จังหวัดแพร่ได้รับแจ้งว่ามีเหตุคนถูกยิงเสียชีวิตอยู่ในป่าแม่แปลงบ้านอ้ายริมหมู่ 5 ตำบลทุ่งแลงอำเภอลองจังหวัดแพร่รับแจ้งจึงรายงานให้พันตำรวจเอกชาญชัยรัตนกิจธรรมผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรลองทราบแล้วก็รุดไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุร่วมกับพันตำรวจโทขวัญชัยแป้นมนทารองผู้กำกับสืบสวนพร้อมทั้งชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรลองกู้ภัยลองโดยมีนายทันพสุด เกียรติเจริญสารวัตรกำนันตำบลทุ่งแล้งพร้อมด้วยลูกบ้านนำทางเดินไปยังที่เกิดเหตุนะครับเนื่องจากว่าในที่เกิดเหตุเป็นป่าลึกอยู่ที่ป่าลึกนะฮะในที่เกิดเหตุเนี่ยนะประกอบกับมีฝนตกเหตุให้การเดินทางเข้าไปในจุดเกิดเหตุลำบากและทราบว่ามีญาติของผู้เสียชีวิตเดินทางล่วงหน้าไปก่อนแล้วเมื่อไปถึงในที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตทราบชื่อในเวลาต่อมาก็คือนายยิ่งเลื่อนเต็มอายุ 39 ปีเป็นชาวบ้าน ที่นั่นแหละชาวบ้านอ้ายริมหมู่5ตำบลทุ่งแล้งอำเภอลอง จังหวัดแพร่ถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกซองยาวเข้าอยู่ที่หน้าท้อง2เม็ด เสียเลือดมากนะครับออกจากป่าบ่ได้นะโดยเบื้องต้นเนี่ยนะทราบว่ามือปืนเนี่ยบ่แม่นผู้ใดดอกว่าซั่นเพิ่นว่านั่นก็มือปืนคนที่ยิงก็คือนายแสวงเลื่อนเต็มอายุ68ปีผู้ที่เป็นพ่อนั่นเองนะครับอ๋อนะครับเป็นจังไดคือว่าจังซั่น จากการสอบสวนนายแสวงให้การว่า เมื่อเช้าของมื้อนี้ละมื้อนี้ก็คือเมื่อวานเนาะ
ครับ
ได้ชวนลูกออกไปจากบ้านตั้งแต่เช้าเพื่อที่สิไปดักยิงสัตว์ป่าซึ่งมีหลากหลายชนิดและก็แยกย้ายกันเฝ้าจุดต่างๆ จนถึงเวลาประมาณ2 โมงกว่าๆเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ใกล้ๆกับพุ่มไม้นั่นละ จึงยิงออกไปหนึ่งนัดโป้งเลยเพิ่นว่านะ แล้วก็ตกใจเมื่อได้ยินเสียงฮ้องโอ้ยขึ้นมาอย่างจังนะ กลายเป็นว่าเสียงฮ้องของลูกชายเจ้าของเองนะฮะ จากนั้นก็ได้โทรศัพท์แจ้งชาวบ้านให้เขามาซอยเหลือนำลูกชายออกมารักษาแต่ว่าระยะทางมันห่างไกลลูกชายทนพิษบาดแผลบ่ไหวเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ เมื่อตำรวจนำศพนายยิงออกมาจากป่าได้แล้วได้ส่งชันสูตรพลิกศพที่โรงพยาบาลแพร่แล้วก็ควบคุมตัวของนายแสวงเนี่ยมาสอบสวนต่ออยู่ที่สถานีตำรวจภูธรลองโดยญาติดำเนินการขอประกันตัวนายแสวงเพื่อให้ไปซอยจัดงานศพของลูกชายซะก่อนชาวบ้านคนหนึ่งได้กล่าวว่าป่าแห่งนี้เนี่ยมีเจ้าป่าเจ้าเขาที่เฮี้ยนมากๆบ่าวเขากำอ่านไปกับขนคิงลุกไปพี่น้องนะ
ครับ
ผู้ใดเข้าไปล่าสัตว์ผู้ใดเข้าไป เฮ็ดบ่ดีบ่ร้ายในป่าเนี่ยมักจะพบกับอุบัติภัยเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำ ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านเนี่ยต่างคนก็ต่าง รู้กันดีว่าเมื่อเขาไปล่าสัตว์ซึ่งเป็นประกาศของชาวบ้านเป็นประกาศของป่าอยู่แล้วว่าห้ามมีการล่าสัตว์ห้ามบ่ให้ล่าการล่าสัตว์โดยเด็ดขาด โดยเจ้าพนักงานควบคุมก็คือผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็แหล่งข่าวยังรายงานอีกว่าสองพ่อลูกเนี่ยนะเข้าไปป่าโดยบ่ได้รับอนุญาตซึ่งอาจเป็นผลมีผลทางกฎหมาย ต่อกฎของหมู่บ้าน
ครับ
แล้วก็ยังผิดกฎหมายผิดกฎของกระทรวงอีกนำนะครับอ่ะนั่นคือเรื่องราวข่าวๆที่เกิดขึ้นอยู่ทาง อำเภอลองจังหวัดแพร่นะ นี่แหละเนาะหมอลำคมสอนนะเพิ่นว่า คือจังสมัยเก่าสมัยก่อนเนี่ยนะเพิ่นบอกว่าเข้าป่าไปหาล่าสัตว์
ครับ
นะครับสิ่งที่เพิ่นห้ามกันบ่ให้เฮ็ดอันนั้นห้ามกันบ่เฮ็ดอันนี้เนี่ยซึ่งนายพรานหรือว่าพรานป่า เขาเจ้าจะรู้ดี จังสองพ่อลูกนี่ก็คือกันเข้าไปเนี่ย ซึ่งช่วงนี้ เมฆ มันสิเป็นช่วง อีหยังก็ฤดู พายุฤดูร้อนนะฮะ
ครับ
ก็สิเฮ็ดให้มีหมอกมีควัน แนมเห็นกันบ่ชัดเจน
บ่ชัดเจน
แม่นผู้พ่อนี่คิดว่าเป็นสัตว์ว่าซั่น เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ป่าก็สัตว์ตุ้มไป กลายเป็นอันว่าลูกเจ้าของมารับเคราะห์แทน นี่แหละเพิ่นว่าอีหยังก็บาปกรรมบาปบุญ นะครับ
บาปนำกรรมจอง
บาปนำกรรมจองนี่แหละนะครับเนาะก็เป็นคติเตือนใจเป็นอุทาหรณ์สำหรับพี่น้องที่ชอบเข้าป่าล่าสัตว์นะฮะเบิ่งให้ดี หรือว่าที่สำคัญไปยิ่งกว่านั้นเนี่ยอย่าไปละเมิดกฎหมายอย่าไปละเมิดกฎของหมู่บ้านจะดีที่สุดนะครับเนาะ
สนับสนุนโดย สบู่สมุนไพรเยื่อไผ่ชิงหลิง สูตรล้างหน้า ราคาก้อนละ 79 บาท สูตรถูตัว ราคาก้อนละ 59 บาท